เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Home Sweet Home Online Private Server นะก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นชาลอตตามที่ทุกคนเรียกร้องมานะครับชาลอตเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกรักของผมอีกหนึ่งตัวเลยนะและคลิปนี้ก็ได้เป็นคลิปสุดท้ายของชาลอตแล้วนะครับก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันโดยอีกสองตัวที่ผมคิดจะเล่นเนี่ยนั่นก็คือ Rigger กับคนคุกนะเพราะว่าสองตัวละครนี้เนี่ยก็เป็นสองตัวละครที่ผมเนี่ยเล่นบ่อยมากๆแล้วก็เล่นออกมาได้ดีมากๆเหมือนกันนะสมิงดำเนี่ยก็ คิดดูก่อนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้เล่นมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยแล้วก็รวมไปถึงปัญหาคนที่ออกเกมอีกอ่ะมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำคลิปนี้สักเท่าไหร่นะผมได้อัดไปแล้วสองเกมสำหรับเจ้าชาลอตกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าชาลอตที่ไม่ได้เล่นมานานเนี่ยยังจะโหดเหมือนเดิมไหมนะโอเคฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยมาครับผมในเกมแรกเราก็อยู่กันในด่านหนองน้ำนะ โอ้โหชาลอตลูกรัก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวลูกรักของผมเหมือนกันนะคือแบบ สาวๆนี่คือผมเก็บหมดใน home น่ารักทุกตัวนะ โอเคขออนุญาตเคลียร์ก่อนเลยด่านหนองน้ำนี่ผมรู้สึกว่าเราน่าจะพอเล่นได้นะ ด้วยความที่หลุมมันไม่สามารถโดดตามได้เนี่ยไพ่เหลืองของเวโรน่าเนี่ยมันเลยเป็นหมันนะทุกคน จัดไปหนึ่งแผลก่อนเมาเมา โอเคมา แล้วผมให้อีกหนึ่งทีแล้วผมเอาหน้ายัดประตูจะลงวันนี้ไม่ให้ไม่ให้ไปคนเดียว แล้วตีอีกหนึ่งที
Got you.
ก็อดยู โดดหรอ โดดหรอโดดหรอโดดหรอ ต้องวิ่งไปลายน้ำข้างหน้าเรานะ ขออนุญาตจวบไพ่รอ แต่ว่าไพ่ไพ่กากนะ เออตายหนึ่งไปก่อนขำๆ และเอ็กซ์คิวเลยครับเพื่อเห็นออร่านะ เห็นเห็นออร่าอีกแล้วสามคนผมจะไปไล่สเตฟานก่อนเลย เออ
Playing.
จะเอาเหรอ แล้วผมปาหนึ่งสอง แล้วจะเก็บไว้หนึ่งใบนะครับแล้วก็โอ้โหหลุมนี้ก็ ค่อนข้างยาวนะแต่ถ้าโดดมาอย่างเงี้ย ขอจอหลังหน่อยเธอ
Hiding.
ขอจอหลังหน่อยเธอ โอเค ก็กดบัตรซิกไล่ยังไงเราก็ต้องเลือกสักทางหนึ่งนะครับ ด้วยความที่เราไม่สามารถโดนหลุมได้แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากครับ เราแค่เดินไล่ไปชิวๆไปข้างหน้าเราเดินเติมยาป่ะน่ะ
Feed my puppy?
เดินเติมยาหรอ ไม่ได้เติมนะโอเค
Found you.
แล้วก็เขา nerf ระยะการเก็บบัตรซีกลงด้วยนะทุกคน อันนี้ยิ่งหนักเลย ก็ไล่ค่อนข้างยากนิดนึงครับแต่ว่าแลกมากับการที่เครื่องเนี่ยจะเสร็จช้านะ แท่นอะไรอย่างเงี้ยแท่นพิธีอ่ะ กินน้ำฮิวว่ะ กินน้ำฮิวหรอ และใช้ทุกหลุมเลยจ่ายทุกหลุมที่มีบนโลกใบนี้ ไม่เป็นไรเรามีตัดเลือดผมไม่ทันว่ะ เอ๊ะ แล้ว แล้วใบนั้นไม่โดนไง โอ้ไม่ค่อยดีนะ reload ไพ่เลย สตีเฟนมันพาเล่นหลุมหมดเลยอะมันเล่นเป็นนะ
I can sense your fear.
แล้วผมเจอคนที่ผมต้องการที่สุดในเกมนี้ละ แล้วผมซ้ำเลยไม่สนครับ มันบีบบังคับให้ผมต้องทำ โชว์ออร่ามาในวันนี้นั่งเนียนเลยดิ อันน่ามีชินาร่าดอที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เออชินาร่าเหรอมั้ง แต่ว่าเลือดอ้าว เลือดเหลือเศษ อีกแค่ใบเดียว ชินาร่านี่น่าจะทำให้เลือดเหลือเศษๆนะ ถ้าจำไม่ผิด ไปไหนจ๊ะ โอเค ตัดคนออกก่อนครับ สตีเฟนกำลังฮิวตัวเองนะ ไม่ไม่เป็นไร เราไล่คนอื่นได้ครับ นี่แน่ อ้าว แล้วผมสลับมาถือไพ่พอดี โดนไปอีกสามใบ เดี๋ยวต้องให้ได้สักสี่ใบนะ สี่ใบเนี่ยมันจะเท่ากับการโจมตีธรรมดาหนึ่งรอบนะครับ จะยิงสามใบมันก็ได้แล้วแหละแต่ว่าสี่ใบมันแรงกว่าไง เกมมุดโอ่งไป ผมต้องกด curse ว่ะ โอเค ผมจะลอง โอ้โห โอเค ไม่ต้องใช้ใบท้ายครับ เก็บไว้ก่อนก็ได้ ผมก็จะดูแถบนะ แต่ว่า เขาเหลือวันวันอาทิตย์แล้วเออ อ่า ได้ใบแดงนะ เอ้ย ใบแดงผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลย นี่ไง แล้วมุดเบ้า ยังก่อน ทูแถบไม่ได้นะครับ อ้าว ไปไหนแล้ววะ นี่ขนาดได้ด่านที่ผมคิดว่าเป็นด่านของผีแล้วนะ มันก็ยังเล่นยากนะน้องๆ เพราะว่า ปิดหลุมแล้วก็ nerf ผู้คุมด้วยอ่ะ
Terrified
ไลออฟออกจากเกมไปเลย
hunt more fun.
ไอออฟหมดใจ ยังไงเกมก็ต้องเล่นต่อครับ เพราะว่า มันหาห้องนานนะ แล้วเราไม่ได้เจอบอทไง เราเจอคนก็โชคดีไป
Huh.
ได้ยินเสียงมาจากตรงนี้ เปมาดิ
Come here.
ไม่เปหรอ ไม่เปหรอ ประตูไม่เป ประตูไม่เป อันแน่ แล้วใบแดงจะไว้ใจได้กา โอ้บัตรซีขึ้นโคตรช้า เล่นโคตรทรมานเลยวะ โอเค ตายแล้ว มีโหลดไพ่รอเลยครับตามหาสตีเฟนนะ อยู่ด้านล่างเราเขายืนรอแล้ว โดนสตีเฟนจูงแน่นอนน้องๆไม่ต้องสืบเลย โจอล่ามาจังหวะนี้อย่างน้อยก็ได้เห็นตัวนะ จะได้อุ่นอกอุ่นใจหน่อยว่าแบบมีคนอยู่ โชว์ออร่ามา หลุมมันเพิ่งปิดไปนะ แล้วเราก็มีไพ่ผมจะเก็บไพ่ไว้เลย เราจะเอาไว้ตอนที่ประตูมันเปิดนะเพราะว่าประตูเนี่ยมาแน่นอนครับ สี่หลุมอะด่านนี้สามสี่หลุมอะ หลุมเยอะอยู่เออสี่หลุมใช่ ก็คือแบบว่า ฉ่ำ ไม่ควรปาไพ่วะตอนนี้ ผสมยาวะ แล้วโดดเลยดูดิ นี่คือผมไล่แบบว่าไม่รู้จะไล่ยังไงแล้วนะ เราดักลายมากก็ไม่ได้ด้วยครับแต่หลุมมันคูลดาวนานเพื่อน ลืมไปหรือเปล่า เจ็ดนาทีครึ่ง ขนาดได้คนไวซ้ำคนไวแล้วก็ก็เนี่ยนะ เหตุผลที่คนน่าจะไม่ค่อยเล่นผีป่ะผมรู้สึกว่าผีก็ใช้เวลาหาห้องถึงจะสักพักเนี่ยแต่มันก็ มันก็ยังได้ห้องอ่ะนึกออกป่ะไม่ต้องแบบไปนั่งสุ่มกับบอทอ่ะเออโอเคเราเข้าไปดูเกมที่สองกันต่อเลยดีกว่ามาครับผมในเกมที่สองแล้วก็อยู่กันในด่านป่าขโมดนะทุกคน ก็เรียกได้ว่าผมเนี่ยเปลี่ยนเป็น curse Fade มาแทนนะของเอ่อคามิโกะเพราะว่า ผมจะเอาไว้แบบหายตัวแล้วก็ขโมยแผลนะ คือด้วยความที่มันไม่สามารถโดนหลุมได้นั่นแหละแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยคือตอนเนี้ย หาห้องโคตรนานอะ หลังจากเล่นเกมแรกไปอะครึ่งชั่วโมงได้ทุกคน จะทำเป็นเนียน แต่พระคุมมันไม่อำนวยนะเพื่อน มีใครบางคนโดดหลุมไป โอเคผมเม้มอยู่เมื่อกี้ เอ่อด่านนี้เนี่ยหลุมไม่ค่อยมีปัญหากับเราสักเท่าไหร่นะ โอ้มียันตอนแรกเห็นถือน้ำไง แล้วโดกน้ำฮิวเลยหรือเปล่าโดกน้ำฮิวจริง ขอไพ่แดง สวย ผมต้องแจกแผลติดเชื้อก่อน
Weakling.
โอเค เป็นสไตล์นี่นะ สไตล์แบบว่าแฟดแล้ววิ่งถูๆไถๆ ก็เรียบร้อยไปก่อนครับ ข้างหน้าสามารถแปะยันได้นะ ผมจะฝากไว้ก่อนหนึ่งแผลทันไหม ไม่น่าทัน เฮ้ย ได้อยู่ โอเค ได้หนึ่งแผล
Got you.
อืม วิ่งสวนว่ะ เอ้ย บล็อกนะ บล็อกนะ ทำดีๆ สอง สาม
Hmm.
โหไม่ได้สี่ว่ะ ไม่เป็นไร เปลี่ยนเลยทุกคน แล้วก็เอาไปอีกหนึ่งแผล โอเค ตอนนี้สตีเฟน one hit นะ ผมจะเดินไล่เลย เราจะไม่ reload ไพ่กันนะ โอเคเขาติดแผลติดเชื้อนะ ฮิวไม่ขึ้นครับหลอกนี้ ค่อยๆเดินไล่ไปเรื่อยๆ เลย
You wanna play hide and seek? Well, that's my favorite game.
You wanna play hide and seek อะ แล้วเจอเป็นยูริครับ ขอญาตเลย ขอญาตเลย ไม่สน
Too easy.
ในเมื่อเขา nerf ผีขนาดนี้เราก็ต้องเม้มหน่อยนะน้องๆ ตาย แค่นั้นแหละ แล้วตัวแข็งเลยออกเกมไปแล้วครับ สตีเฟนกำลังผสมยาอยู่ น่าจะได้อยู่นะ เขาเพิ่งแค่แบบว่าเก็บไอ้นั่นอะ เก็บ item อะ โอเค ของก็ยังไม่ครบครับ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
Don't think I can shoot you.
หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า เราไพ่ติดอะไรจ้า อืม โดนเศษใบไพ่ไป เรียบร้อยครับ
Give me a break already.
ชาลอตมันก็ยังตึงอยู่ ยิ่งเป็นด่านกว้างๆเนี่ย ยิ่งชอบเลย ของชอบ
You weakling.
เอาอีกหนึ่งแผล เกดอกสองเล่มนี้ผมจะปาทิ้งนะ หลบข้าวสารมาตึงๆไปก่อน มียันอยู่ที่หลังนะตีบิง เลือกที่จะแปะเลยครับ แต่ว่าแปะไม่ได้ครับ เพื่อนพันสายสิญจน์ไว้นะ
You weakling.
โอเค
I can sense your fear.
ตอนนี้ผมมีเฟสตีบิงมียัน ไว้ก่อนแล้วกัน เปิดไพ่มาได้โชว์ออร่าครับ ทำเป็นวิ่งเข้ามาหลอกครับ หลอกได้ผลไหม ได้ผลอยู่ครับ
Got you.
ยึกมาดิ แปะยันหลอ แปะยันหลอ รู้ รู้อะไรวิ่ง อ่ะโดด โดดก็ลงไปก่อน โอ้ แต่ว่า เวลา execute เนี่ย ตัวเรามันจะกระโดดลงมาด้วยนะ คือมันต้องวาร์ปมาปาไพ่นะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นเกมยื้อไปเราจะกลับไปซ้ำ
Aw,
สตีเฟนนะ
there's no use hiding.
อีกสองวิครับ สวัสดีครับเบบี อ่าเราจะเดินตีหนึ่งแผลก่อนครับเพื่อที่จะให้เขาติดแผลติดเชื้อนะ
Too easy.
โอเค แสดงออร่าไปเลยครับ จริงๆแค่ไพ่ธรรมดาเนี่ยสักใบสองใบ น่าจะตายแล้วปะไม่ดิสามใบเนาะน่าจะสาม
Hide and seek, my favorite game.
เอาแล้วตีบิงเลือกออกเกมเลยเนี่ยบ้านทุกคนด้วยความอย่างเงี้ยคือแบบคนมันเลือกออกเกมไปเลยอะแล้วแบบคือมันเราเรามันเก่งเกินด้วยแหละมั้ง นั่นแหละนะผมก็เบื่อเบื่อตรงเนี้ยแหละขออนุญาตไม่เปิดชื่อแล้วกันว่าเป็นใคร น่าเบื่อมาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราต้อง เลิกเล่นเกมนี้นะ ปล่อยตีเฟ้นเลยครับ ถ้าอยากเก็บสีต้อง ไล่คนใหม่แทน แล้วโดนไงทูแท็บไงสี่ใบกับหนึ่งที เอาไปอีกหนึ่งที เอ้าไม่โดน ไอเราก็อยากเล่นท่าซะด้วย อ้าวมอบแล้ว
For you
เนี่ยเห็นปะ
are.
โอ้มันน่าเบื่อตรงนี้แหละ ตู้ไม่ได้มันก็แค่ออกเกมหรือเปล่า มันไม่มีการลงโทษอยู่แล้วเติมส่วนตัว
Too easy.
ยังไงก็ไม่น่ารอดนะเรามีไพ่ตั้งสิบสามใบ ผมไม่ตีธรรมดาหรอก คุณเปิดไปเลย โอเคก็นั่นแหละนะทุกคน คลิปนี้มันก็ต้องจบแล้วเพราะว่าหาห้องนานด้วยไม่ใช่อะไร เกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย เออเรียกได้ว่า ถือว่าตึงอยู่ผมก็ยังเล่นชาลอตออกมาได้ดีนะแต่ก็เห็นกันแล้วนะว่าที่ผมแจ้งไปตั้งแต่คลิปก่อนๆหน้านี้ว่าทำไมถึงไม่อยากที่จะเล่นต่อนะคือจำนวนคนมันเล่นอ่ะมันมันไม่เยอะอยู่แล้วแล้วก็ต้องมาเจอคนแบบนี้อีกมันก็นั่นแหละนะ เบอร์ชื่อไว้เบอร์ชื่อไว้ โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะบ๊ายบายครับ